มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายชื่อ 2 จังหวัดพรุ่งนี้เจอฝนฟ้าคะนองเช็คเลยค่ะ 6 มีนาคม 2567 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศร้อน และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไปด้วยสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันตอนล่าง ซึ่งจะมีกำลังอ่อนลงนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้จะมีฝนน้อย ในช่วงวันที่ 8-10 มีนาคม 2567 บริเวณความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ฝุ่นละอองนะคะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนและมีการระบายอากาศที่ไม่ดี พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 39-41 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 38-41 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีและก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-39 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 33-39 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ